สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตรChatautosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวาน ติดกับงามวงวานสามสิบนะครับ ติดถนนใหญ่เลย เข้าซอยสามสิบมีที่จอดรถด้านหลังนะครับ ริมถนนใหญ่เอาครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า Triumph นะครับ Bonneville New Crush นะครับ ตัว เก้าร้อยซีซี สีแดงขาวนะครับ มาชมกัน ของแต่งพอมีบ้างนะครับ กระปุกน้ำมันเบรกนะครับ เทปพันท่อนะครับ ผ้าพันท่อเป็นท่อแต่งนะครับ กันล้มล้อหน้า เสียงเครื่องเดินนิ่มๆนะครับ ท่อแต่ง เบาะขนมปังนะครับ โซ่ใหม่ๆอยู่นะครับ โซ่สเตอร์ใช้ได้อีกนาน ท้ายสั้นนะครับ เดินนิ่มๆนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ จบปลายแฮนด์ ไฟหน้าแต่งนะครับ แอล อี ดี ภาพกิบๆกันเลยนะครับ สีแดงนี่สดๆ ไมล์คันนี้เพียง สองหมื่นสี่พัน นะครับ ฟังเสียงท่อกัน ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Chatautosalon ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไป สวัสดีครับ